เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับจะเป็นการไกด์คลาสใหม่ของทางตัวเกมกันนะครับ ว่าในส่วนของการอัพสกิลคุณสมบัติความสามารถ แล้วก็สกิล buff damage ต่างๆของตัวละครเนี่ยมีอะไรที่ควรอัพแล้วก็ค่าไหนที่จะช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆ เยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ คือขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำ และคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อน ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ทำการลองเล่นอาชีพใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบสเต็ปก้าวกระโดดกับผู้เล่นที่เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ damage แรง บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมตัวละครพวกเนี้ยมันเล่นยากเหลือเกิน หรือว่าบางคนก็ยังไม่เข้าใจสเต็ปการเล่นของตัวละครนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของสกิลหลักๆนะครับผมพาเพื่อนนะครับไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับสกิลติดตัวของน้องเขาหน่อยละกันครับสำหรับสกิลติดตัวของตัวละครน้องเขาครับหลักๆ เลยน้องเขาจะมีการโจมตีอาวุธอยู่ประมาณ 3 รูปแบบก็คือเป็น sniper เป็นปืนกล แล้วก็เป็นยุทโธปกรณ์นะครับที่เป็นยานรบต่างๆ ที่บินรอบตัวละครของน้อง แล้วก็ทำ damage ใส่ตัวละครฝั่งตรงข้าม ตัวน้องนี่ครับมีคุณสมบัติอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนไปครับก็คือว่าตัวน้องเนี่ยจะเป็นสายกายภาพมีความชำนาญในการคล่องแคล่วนะครับหรือว่าอาวุธเนี่ยคือจะคล่องตัวมากๆครับ status หลักๆที่เราสามารถเน้นของน้องได้ คือตัวเกมจะแนะนำเป็นธาตุไฟฟ้าและก็ธาตุไฟ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยมีการสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูกันด้วยนะครับเมื่อเราเข้าใจในส่วนนี้นะครับก็หลักๆแล้วนะครับตัวน้องเขาจะมีในส่วนของ passive ที่ช่วยเพิ่มในส่วนของ damage นะครับถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยน้องยิงแรง บางคนรู้สึกว่าน้องยิงเบาใช่ไหมครับก็ดูที่ในส่วนของการอัพสกิลติดตัวครับสกิลติดตัวที่มีณปัจจุบันจะมีประมาณนี้นะครับที่ผมได้ทำการปลดมาทั้งหมด โดยที่อันแรกครับจะเป็นสกิลติดตัวประเภทระดมยิง ที่เป็นการระดมยิงใส่ศัตรูต่อเนื่อง ซึ่งตัวนี้ครับมันจะเป็นการสร้าง damage กายภาพใส่ศัตรูและก็จะได้รับการเพิ่ม damage 5%ต่อเนื่อง 6 วินาที ซึ่งเราสามารถใช้ในส่วนของ passive เนี่ยเพื่อเป็นเงื่อนไขโดยที่การที่เราจะสามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้ก็คือ มันจะมีการชาร์จอาวุธนะครับผมแล้วก็มีการใช้ความสามารถระดมยิง ซึ่งจะสามารถเพิ่ม damage ตรงส่วนนี้เพิ่มเติม 5%ได้ ส่วนวิชาต่อสู้ปืนครับที่จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical กายภาพของตัวน้องครับทำให้ค่า status อัตรา critical ของตัวน้องเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายมากๆครับ เอกฐานสังเคราะห์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ดึงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 7 ขั้นนะครับ ก็จะมีขั้นในการทำ damage เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของระยะปลอดภัยครับ ที่จะเป็นการเพิ่มระยะ 4 เมตรนะครับทำให้ระยะการโจมตีเนี่ยดีขึ้น แล้วก็เวลาหลบศัตรูเนี่ยก็จะสามารถหลบได้ไกล ตัวน้องจะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ ไม่ใช่แบบสายประเภทแบบแลกเลือดกับศัตรูนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอ 5%ครับ ต่อเนื่อง 10 วิแผดเผาครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่อง แล้วก็มีความสามารถในการลด cooldown 3วินาทีต่อครั้งนะครับควบคุมสมบูรณ์นะครับ อันนี้จะเป็นม่านซ่อนหายนะนะครับ ที่จะเป็นการเพิ่มเลเซอร์อีก 13 ขั้นนะครับ เป็นการที่จะมีเลเซอร์บนหัวเราในการโจมตีใส่ศัตรูเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรัศมีจับน้ำขึ้นลงนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยครับกลับจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือเข้าไปโจมตีแล้วก็กลับมานะครับ อันนี้คือสามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็ว ส่วนนี้ก็จะเป็นการชาร์จโจมตีปกตินะครับผมก็จะเป็นการเปิดใช้เอฟเฟกต์ในการโจมตีใส่ศัตรู อันนี้ก็จะเป็นปรมาจารย์เกราะครับที่เพื่อนๆจะได้รับในส่วนของพลังกายนะครับ พลังนะครับ พลังโจมตีกายภาพแล้วก็ damage critical นะครับ ตัวน้องนี่ก็จะทำให้เวลาเราทำค่าสถานะเนี่ยมันจะค่อนข้างดีมากๆเลย ระดมยิงเน้นเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่ skill เนี่ยสามารถใช้งานทันที 5%ครับสูงสุด 3 วินาทีนะครับ อันนี้จะเป็นลดระยะเวลา cooldown ปัจจุบันเนาะ ระดมยิงผันแปรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับในการโจมตี โดยที่เราสามารถสะสม stack ได้อยู่ที่ 20 ชั้นนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยก็สามารถเปิดฟังก์ชันการระดมยิงเพิ่มเติมได้ เร่งการฟื้นฟูครับก็จะเป็นการฟื้นฟูเร่งด่วนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้พลังงานทั้งหมดในขณะนั้นนะ แต่ก็จะมีข้อเสียคือจะติด cooldown ประมาณ 20 นาที ระดมยิงบทสรุปนะครับ โดยที่ตัวน้องเขาก็จะมีรูปแบบการโจมตีเนี่ยอยู่ประมาณ 4 แบบครับ ก็คือปืนลูกซอง ไรเฟิลซุ่มยิงครับ มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ปืนใหญ่ลอยฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นคุณสมบัติความสามารถ โดยที่แต่ละคุณสมบัติครับจะได้รับการเพิ่ม damage 6%และโล่ 20%ของ Max SP ทั้งคู่นะครับ คงอยู่เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับ โดยที่เงื่อนไขแต่ละ skill เนี่ยจะสร้าง damage ที่เกิดขึ้นแตกต่างกัน คุณสมบัติความสามารถของน้องคือธาตุไฟและก็สายฟ้า แต่คุณสมบัติเด่นจะเด่นไปทางด้านสายฟ้า แล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยมันจะมาจากธาตุไฟนั่นเอง และอย่างสุดท้ายครับก็จะเป็นหลบหลีกขั้นสูงนะครับหรือเรียกกันว่าประสานพลังนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติติดตัวของตัวละครน้องนะครับผม ซึ่งเวลาเราใช้งาน skill เนี่ยเราจะอัพ skill น้องในรูปแบบไหนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนนี้ครับมันสามารถบิวได้หลายแบบมากๆครับสำหรับคุณสมบัติในการอัพ skill เท่าที่ผมลองมาครับในส่วนของ skill เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุไฟการเผาผลาญนะครับ หลักๆ แล้วเราจะใช้ในส่วนของเอฟเฟกต์ของการประลองนะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ cooldown ค่อนข้างไวนะครับ 12 วินาที แล้วก็มีความสามารถในการใช้งานที่ค่อนข้างดีนะครับ เข้าและออกใส่ศัตรู คือถ้าคุณจะเน้นในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็การเข้าไปบู๊เนี่ย ผมว่าช่วงบนๆครับเลเวล1จนถึง 35 เนี่ยจะเป็น skill ที่เอาไว้เล่นรูปแบบของการ PVP ได้เลยนะครับ คุณสมบัติน่าสนใจมากๆครับ แต่ถ้าจะมาในรูปแบบของการ PVE เนี่ยเราจะไปในทิศทางไหน อย่างที่บอกไปครับ passive คือควรอัพทั้งหมดนะครับผม เมื่อเราอัพ passive แล้วนะครับ เวลาการเลือกใช้ skill เนี่ย เราจะใช้ skill อะไรในการ combo นะครับ ก็หลักๆแล้วเราจะเลือกใช้ skill ที่ มีความต่อเนื่องในการโจมตีนะครับ ในกรณีที่เราเจอมอนประเภทกลุ่มนะครับหรือว่าหลายตัวละครครับ เราสามารถอัพสกิลที่เป็นการโจมตีเนี่ยได้หลายรูปแบบมากๆครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหน้า2ทุกครั้งเวลาผม combo นะครับ มันก็จะมีสกิลที่เราใช้ในการรวบ monster นะครับ แล้วก็เป็นการพุ่งเข้าไปในการสร้างความเสียหายนะครับ ผมก็จะเปิดด้วยการใช้สกิลนี้ก่อน เพราะว่าสกิลนี้ครับ มันจะเป็นสกิลในการพุ่งชาร์จทำ damage กายภาพคูณ2นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มเติมในการชาร์จเข้าไปนะครับ พร้อมกับเมื่อเราเปิดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องครับ ก็คือสายฟ้าจู่โจมเพิ่มขึ้นเนี่ย จะทำให้ระยะเพิ่มขึ้น 4 เมตรครับ รัศมีในการหมุนล้อเนี่ยมันจะกว้างขึ้น พอมันกว้างขึ้นใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราเจอมอนหมู่ในนรกแห่งห้วงลึกครับ เราสามารถรวบทั้งหมดได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะอัพไปเป็นสกิลแรกเนาะ เอาไว้แบบพุ่งหาศัตรูแล้วก็ทำ damage ส่วนถ้าใครชอบแบบสายการยิงบนฟ้านะครับ ผมก็สามารถใช้สกิลนี้ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง damage กายภาพ พร้อมดึงศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับลอยในอากาศนะครับ เราสามารถทำ air combo ได้ แต่ส่วนตัวแล้วผมจะเน้นในส่วนของสกิลที่เป็น sniper แล้วก็การพุ่งเข้าไปหาศัตรูมากกว่านะครับผม ส่วนสกิลนี้นะครับก็จะเป็นระบำปืนไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นการยิงปืนลูกซองนะครับ ใส่ศัตรูแบบรัวนะครับผมมันจะเป็นแบบปึ้ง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 เนี่ยไอเนี้ยค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ที่สุดท้ายเนี่ยแรงมาก ผมก็จะใช้เช่นเดียวกัน แต่ผมจะใช้ไปในสกิลช่องที่4นะครับมันเราจะไม่ได้ใช้แบบต่อเนื่องขนาดนั้นเนาะ สกิลต่อมาครับ อันนี้คือหลบหลีกขั้นสูงอัพอยู่แล้วนะครับผม นี่พวกติดตัวยังไงเราก็ต้องอัพนะครับ ติดตัวเป็นสกิลที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็พยายามอัพสกิลติดตัวไว้ ส่วนสกิลเลเวล 20 นะครับผม สกิลนี้ก็จะเป็นการโจมตีวงกว้างเช่นเดียวกันครับ ก็อัพได้เลยเนาะ แล้วมันก็จะสามารถต่อเนื่องได้ เห็นไหมรัศมีการโจมตีก็จะกว้างขึ้น ก็อัพไปครับ แล้วก็จะต่อเนื่องมาตรงนี้ ปึ้ง นี่ อันนี้จะเป็นสกิลต่อเนื่อง นี่ พุ่งเข้าไป ถอยรวบ นี่ก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ ส่วนสกิลนี้นะครับ ก็จะเป็นสกิลที่เราสามารถแปลงร่างนะครับ แล้วก็พ่นบินเข้าไปหาศัตรูครับ สร้าง damage กายภาพที่ค่อนข้างแรง แต่ระยะเวลา cooldown จะนานนิดหนึ่งนะ เพราะว่าระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณ 30 วินาที สกิลนี้ครับ มีความสามารถในการจับนะครับ แล้วก็แปลงร่างพร้อมกับเจาะเกาะกลาง จะเด่นในเรื่องของการเอาไป PVP อันนี้ค่อนข้างโกงนะครับผม อันนี้ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ พุ่งหาศัตรูได้ถ้าใครชอบแนวพุ่งนะ ส่วนปืนนี้นะครับ ก็จะเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบอันนี้นะ ผมก็ทำการอัปเกรดไป แล้วผมก็จะกำหนดค่าติดตั้งไว้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้จะเป็นปืนลูกซองนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จ แล้วก็สร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ อันนี้คือจะเป็นการสร้าง damage วงกว้างนะ ผมก็จะเอาไปอยู่แล้ว เปิดอัพไป กำหนดค่าเอาไว้ในช่อง 2 ครับ เพราะว่าเป็นสกิลที่ใช้งานค่อนข้างไว แต่จะ cooldown นานนิดหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสกิลชาร์จยกล้อ ถ้าใครชอบสามารถใช้ได้ แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันอลังไปหน่อยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นสกิลนี้แทนนะครับ ultimate แต่เอาไว้ช่องกลางนะครับ ช่องแรก ส่วนต่อมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เปิดใช้งานครับ ใช้งานแน่นอนครับ นี่ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อสกิลวันนี้ สำหรับสกิลม่านซ่อนหายนะเลเวล0ครับ ก็จะเป็นปืนใหญ่ลอยฟ้าร่างปานกลางนะครับ ก็จะเป็นการยิงนะครับ แล้วก็สามารถเคลื่อนที่หลบได้นะครับ แต่เวลาเราล็อกเป้าเนี่ย มันจะล็อกแค่ตัวเดียวที่อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็อัพไปนะครับ อันนี้ก็ อัพไปแล้วใช่ไหมครับ ก็กำหนดค่าเป็นสกิลที่ใช้ต่อเนื่องได้ ส่วนนี้จะเป็นสกิลที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าจะเข้าสู่ในส่วนของโหมดไรเฟิลซุ่มยิงสำหรับโหมดไรเฟิลซุ่มยิงครับโจมตีปกติเปิดฉากเนี่ยสามารถระดมยิงได้สูงสุดอยู่ที่ 4 นัด โดยที่เราสามารถเลือกภาษาในการโจมตีได้นะครับ ว่าจะเป็นมองข้ามไหล่หรือว่ามองบนนะครับ ในนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวแล้วผมมองข้ามไหล่เนี่ยมันค่อนข้างเท่มากๆเลย สร้าง damage ใส่ศัตรูโดยที่ damage กายภาพเนี่ย 1,100%นะครับทุกครั้งที่ยิงกระสุนออกไปนั่นเอง อัพไปเลยนะครับ ได้ใช้แน่นอน แต่ต้องหาจังหวะใช้งานดีๆนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ultimate สุดท้ายตอนเลเวล60 นี่หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ พุ่งไปแล้วก็โจมตีใส่ตัวแบบวงกว้างนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้สกิลมาพื้นฐานแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการเอาสกิลเนี่ยมาใช้เพิ่มเติมนะครับว่าเอ้ยเราจะเอาสกิลอะไรไปบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในส่วนนี้มันไม่สามารถเลือกใช้สกิลได้ตามความชื่นชอบของเราได้เลยนะ ส่วนตัวแล้วตัวน้องเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการ เลือกอาวุธนะครับ ใครชอบลูกซอง ใครชอบ sniper นะครับ ใครชอบแบบขี่มอเตอร์ไซค์โจมตี แล้วก็ใครที่ชอบแบบยุทโธปกรณ์นะครับที่เป็น robot ช่วยโจมตีเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะเน้นค่าประมาณนี้ นี่เวลาผมเล่นผมก็จะใช้สกิลประมาณนี้นะครับ โดยนี้ก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง แล้วก็ไฟเพื่อไว้เผาต่อเนื่อง อันนี้ไว้รวบมอนหมู่นะครับ อันนี้ก็ไว้ทำ damage อันนี้ไว้ทำ damage โดยตรง ก็จะใช้ประมาณนี้ในรูปแบบของการ PVE ถ้าในส่วนของ PVP ครับ ก็ใช้สกิลที่พุ่งเข้าออก แล้วก็สกิลความเสียหายต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะเป็นจุดเด่นของตัวประเภทของสายอาชีพ Mystic นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเลือกใช้ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนว่าพยายามเลือกใช้ให้เข้ามือเรามากที่สุดนะครับ เพราะว่าในส่วนของการเลือกใช้สกิลเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้สกิลในรูปแบบไหน แล้วก็รู้สึกว่า combo แบบนี้จะดีกว่า หรือว่า combo แบบไหนดีกว่า ก็สามารถใช้งานได้ แต่ passive แนะนำว่าควรอัพทั้งหมด เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มสถานะต่างๆทำให้สกิลในการใช้งานของเราเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้น และก็เวลาลำดับการใช้งานสกิลครับก็จะมีผลในการใช้สกิลตัวละครมากยิ่งขึ้นเอง ไว้ใน part ต่อไปนะครับใน part ที่3เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ combo ของตัวละคร Mystic นะครับว่าเอ้ยตัวละครน้องเนี่ยเวลา combo ในรูปแบบของ PVP PVE เนี่ย combo ในรูปแบบไหน ถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ